สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อวานนี้นะถึงแม้ว่าจะไม่มีข่าวสารตามตารางอะไรมากมายนักนะครับ แต่ว่าราคาก็ยังคงวิ่งอยู่เช่นเดิมนะครับ โดยเฉพาะราคาทองคำนะเมื่อวานนี้ก็ได้มีการปรับตัวร่วงลงมานะครับ แล้วก็เช้านี้ได้มีการขยับปรับตัวขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่ามีแนวโน้มนะครับว่าจะสามารถขึ้นต่อได้อีกนิดหน่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าในวันนี้ในทางเทคนิคเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างรวมถึงทางปัจจัยพื้นฐานด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานนี้นะครับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะก็ได้ ปรับตัวแข็งค่าขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์เลยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือมาจากการที่นักลงทุนเนี่ยยังคงมองว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึงสองครั้งนะฮะในการประชุมครั้งที่เหลือนั่นเองเพราะว่าคุณเจอโรมพาวเวลก็ได้ส่งสัญญาณมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยหลักที่ผลักดันให้กับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าอยู่หน้ากระดานเทรดของพวกเรานั่นเองทีนี้นะครับวันนี้ยังคงมี ข่าวสารที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามอยู่นะครับหลักๆแล้วเนี่ยวันนี้จะเป็นการประกาศข้อมูลสำคัญทางเศรษฐกิจของทางสหรัฐนะครับเริ่มต้นด้วยทุ่มหนึ่งนะครับจะเป็น รายงานจำนวนใบอนุญาตการก่อสร้างนะครับ ตรงนี้คาดการณ์ว่าออกมาอาจจะดีขึ้นนะครับถ้าดีขึ้นแบบนี้ ยู เอส ดอลลาร์ก็มีโอกาสตัวแข็งค่านะครับแล้วก็ต่อมาเป็นยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับเวลาทุ่มครึ่งคาดการณ์ออกมาเท่าเดิมนะครับแล้วก็ตัว รายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก ซี บี เนี่ยคาดการณ์ออกมาดีขึ้นนะครับรวมถึงตัวยอดขายบ้านใหม่เนี่ยคาดการณ์ออกมา แย่ลงนะครับโอ้โหจะเห็นว่าวันนี้มีทั้งเพิ่มขึ้นแล้วก็แย่ลงนะครับและที่สำคัญนะเราอย่าหลงเวลานะครับวันนี้ มีทั้งหมดสามเวลาเลยนะครับคือหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วก็ช่วงสามทุ่มนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้อาจจะเป็นอีกวันหนึ่งนะหลังจากที่ ยู เอส Session เปิดนะครับแล้วก็จะมีความผันผวนเกิดขึ้นนะครับก็ให้ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว Core ซี พี ไอ นะครับแล้วก็ตัว ซี พี ไอ ของทางแคนาดาด้วยนะครับดูเหมือนว่าสถานการณ์เงินเฟ้อในแคนาดาเนี่ยจะดูดีขึ้นแล้วนะครับจะประกาศช่วงทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับใครที่เทรดสกุลเงินแคนาดาดอลลาร์ก็ให้ระมัดระวังความผันผวนไปด้วยนะครับส่วนข่าวสารอื่นๆนะครับที่น่าสนใจนะครับในวันนี้ก็ เป็นรายงานจาก ซี เอ็น บี ซี นะครับว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เฟดเนี่ยยังคงส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับท่ามกลางสถานการณ์ดอกเบี้ยที่มันอยู่ในระดับสูงนะครับก็ ก่อให้เกิดการผิดนัดชำระหนี้ของหลายๆบริษัทนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยมันสูงขึ้นเนาะแล้วก็รายได้อาจจะลดน้อยถอยลงไปนะครับอันนี้อาจจะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงว่าถ้าเกิดว่าเฟดยังคงใช้อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆโดยที่ยังไม่มีการแก้ไขนะครับหรือว่าเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าเศรษฐกิจยังไม่ดีขึ้นเนี่ยนะครับก็อาจจะส่งผลใน ระยะยาวนะในเรื่องของการเกิด recession หรืออะไรก็ตามนะครับกับเศรษฐกิจของทางสหรัฐได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ อันนี้เป็นข่าวที่เอามาเตือนกันไว้เฉยๆนะครับแล้วก็บริษัทหลักๆที่มีการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าบริษัทสตาร์ทอัพเขาผิดนัดชำระหนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีกิจการใหม่ๆนะครับหรือว่ากิจการที่สามารถกลับเติบโตได้นะครับก็ให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับส่วนในทางเทคนิคนะครับ สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เมื่อวานนี้ปรับตัวแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะแต่ภาพรวมยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะครับก็ผมใช้กรอบเดิมเลยนะเป็นกรอบ triangle นะครับก็ดูเหมือนว่าเช้านี้จะมีการย่อตัวลงมานะครับ เราหวังว่านะครับหวังเอาไว้ว่าจะสามารถขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ขึ้นไปได้นะครับราคาทองคำเนี่ยใครที่ติด sell อยู่ นะครับก็จะถือว่าเป็นผลดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูที่กราฟแล้วเนี่ยตอนนี้ นะครับราคาเนี่ยผมให้สอง scenario นะครับ scenario แรกคืออ่าเป็น head and shoulder นะครับซึ่งอ่าดูเหมือนว่าจะโดนทำลายไปแล้วนะฮะใน time frame ประมาณ เอ็ม สิบห้า นะครับนะเราถ้าสมมติว่าอ่า head and shoulder ไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้วนะครับเราลองพิจารณาใน time frame เอช วัน ไปขึ้นไปนะครับอาจจะเห็นภาพชัดขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าราคากำลังฟอร์มเป็น triangle หรือสามเหลี่ยมนะครับถ้าเกิด นะครับถ้าเกิดว่าหลุดขึ้นได้นะฮะเส้นสีแดงด้านบนเนี่ยมีโอกาสที่จะเทรดได้สองเป้าเลยนะครับเป้าแรกก็จะเป็นเป้าของ triangle ปกตินะครับก็จะจบบริเวณนี้ นะครับจบบริเวณนี้แต่ถ้าเกิดว่าอ่าเราเล่นเป็นตัว bullish pennant นะครับหรือว่าไอ้ตัวธงเนี่ยนะครับที่มันยาวขึ้นเนี่ยเป้าราคาเนี่ยก็อาจจะมีความยาวขึ้นน้อยนะครับเล็กน้อยนะก็ผมให้โซนสำคัญนะครับซึ่งมันเป็นแนวต้านแล้วก็เป็น supply zone ด้านบนด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับบริเวณนี้เนี่ยใครที่อาจจะ อยากลองหาจังหวะ sell นะครับมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะลองหาจังหวะ sell จากจุดนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยเขาหลุดกรอบเส้นล่างลงมาเลยนะครับโดยที่ไม่ได้ขึ้นไปเลยนะครับไม่มีการหลุดหรือว่ายืนเหนือแนวต้านที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ไปได้นะครับแล้วก็ทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ลงไปได้เนี่ยแนวรับสำคัญเนี่ยผมให้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ครับก็ให้ตลาดเป็นคนเฉลยนะครับตอนนี้ใครอยากเทรดสั้นลองเทรดในกรอบดูได้เว้นแต่ว่าถ้าหลุดตรงนี้แล้วนะครับเส้นสีแดงด้านบนเนี่ยก็อาจจะต้องยอมนั่นเองนะครับสำหรับหน้า sell นะเพราะว่าราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อีกไกลเลยนั่นเองครับ นะส่วนความกังวลต่างๆนะฮะในเรื่องของอ่าสงครามนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีน้ำหนักมากพอนะครับเท่ากับวันช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าจะตกลงกันได้แล้วอย่างที่บอกไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรอัปเดตหรือว่ามีสถานการณ์รุนแรงเกิดขึ้นอีกนะครับตรงนี้อาจจะเป็นผลดีกับราคาทองคำให้สามารถปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับยังไงก็แนะนำให้นักลงทุน Money Management แล้วก็ติดตาม ข่าวสารตรงนี้ไว้ให้ดีด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะส่งผลกับตัวราคาที่เรากำลังจะเทรดกันได้ครับโอเคครับวันนี้นะฮะอย่างที่บอกไปช่วงค่ำๆนะครับราคาอาจจะมีความผันผวนยังไงก็ระมัดระวังตั้ง stop loss แล้วก็ money management กันให้ดีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะครับเราจะมาดูกันว่าแนวโน้มที่คุณเจอโรมโพเวลมีโอกาสที่จะพูดนะครับใน วันพุธกับพฤหัสเนี่ยมีแนวโน้มทิศทางเป็นไปได้อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตราคากันวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ